เดกมวะวันจันทร์มาบอกข่าวเสร็จแล้วเชียงกันอยู่คลิปเปิดนะเชียงกันอยู่จิ้นเชียงเปิดอันเชียงได้เหาะโบได้เหาะอันนี้บบได้หนึ่งข้าวได้กินข้าวเย็นเลยมึงโอ้ยจะกินข้าวแซ่บเลยอ่ะเอาทิปนี้ไปพูดเจ้า แกงน้อไม้เด็พาไงพี่น้องมูไตไผ่บวมแกงแกงน้อไม้ใส่ซีนหมูอืมเอาดินมาจกมา ตไอกินาังไปนังมาบขึ้นจากแกงน้ไหม่กเบนไม่ป้องนไมเขแห้งวก็ได้ขึ้นเจอ้เด้แกงนไหมพี่น้องแกน้ไมมหน่อยัไดิ้ไหมพไหนได้เปนเพนแกงนไหมพไหมเจอมาซองกระปองสบายดีจะน่ะแนบ่สบายบกินโดดได้หวลงนี่เนาะสบายดีสบายดีพี่น้องมากินข่าวน้ำกันได้พี่น้อง กินแกงหน่อไม้มื้อนี้นะบ่ต่างตะเพิ่นบ่แชบพริกล้อว่ะผักบัวผ้ายอดกิ้งเอไว้ยกิ้งสบายเลยผู้เดียวผักบุกหะช่วยๆเอ้าช่ว,ว,บบวาายๆมะเ,เ,เ,บบเมมขืมมอ,อ,อมะแขะมะบัวมะน้อยเลยให้สีหอยยำหนาวแห้งงามย้อนบุกหะเลยเอา้ามะเขือ บัรพากับผักบ,กบุกกับผักกระถินกับผักยางกับถั่วก็มีเนี่ยผักบุกบัิบขวดผักบุกขนมบัชขวดสั่งพี่จะกินผัดผักบุกเนี่ยเครือกันในตุน๋นเก็บมาชดๆแซ่บอร่อยมาเดอ้อมาเดอ้อพี่น้องแกงน้ำใหม่ แกงเราใหม่แสบๆสบแ่กับใบ้ทีงแกงใส่หมูบ,มมบวบด้วยแต่เมียมักหมูบวบแกงให้แกงใส่เมียมกัมกเพรามักคือกันนั่นแหละหมูบวค่อยมกกักกันได้บวมักกังได้มันแสบอืมเปล่ากระเพาะอันนั้นไม่นู้กระเพาะพูดจะใครต่ำกว่ากินแกงนั้งไปอ่านกว่ากระเพาะอียังนีงเนาะคุยเลยไปกินเมรณะ มันจะ,ะบอกว่เนม่นมาคุณก็ใช่ฟักดอเพียงแตะแนยันอ,อ่อนๆใสแนยังไม่แต่แค่ยนงเพายังไม่ตุ่นยังมีอยู่เก็บมาล้งามงามบบือาแมือนไไปแล้ว นะพักพก็แค่ยังขนมใบไช้พุยเด้พี่น้องน้องขี้ยามักพี่หยาไว้มักขี้ยาใชพืชมึนผม่อแมพีไปลองเอาดินทมใช่บ้างแล้วยหยาเน่าหรือง,งามกินเกงนอนพ่นอ้นอง่อไปนอน,อนอีนอนอ่แกงแนง đôn cái kèn kinh thứ này kèn đu đại cũng bây giờ dạ. <laughs> มีใบกิ่งพร้อมได้เลยกินใบกิ่งกับแกงมะม้เนี่ยแซ่บได้พ่อแม่พี่น้องมันจะคือกินนันดอกปีดินนะนะเคยกินดอกปีดินบ่พ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านเ่าเนาะมาคุยกับแกงมะม้โอ้ขัด เป็ดจมมาพี่ดอกกินกินน้ำกันเพิ่นไปอาตำชิไก่เพื่นเพิ่นบอกินบ่เลลวยเป็ดยงาเนาะบขิงเนาะยานะอยู่บ้านเน้ใบใเสียงไผ่เออใบบานไผ่ Mình khắp bụng, khắp bụng cái xe Cái nó Mình đi lùm này mẹ cái nó cũng dễ nhìn Ủa, phải xuân là bôi bôi <laughs> ซีบอยๆๆยวยยวันนึงโดมเป่าวิวิวิกินหออเทียนนาเป็นคนน้ำปลาตัดเองระตัดครึ่งบตต่อกินบัวลอนะแขยาวันนึนะ พ่อจะบปกินข้าวแรงนี่ซื oh, well. really? right? <k k ้อไก่มาตัวหนึ่งพาเดียวกินดีหรอจะไปอนได้กินไก่วันนี้เองเอาพริกล้อใส่ถุงบรระไก่ cái này nó cắt vào kìa mà sẽ là phạt bạc Để hẳn mà kín để được kín ừ. có đừng nhạt đán mơ đâu kìa nó Chúng một mà nhỏ phóc vẹn mà tên à Chúng một <laughs> Nhỏ phóc vẹn à บองบจะบุกินใบมนะันมากินกันนะเป็นแกงแบบเแบบิดแเบบิดล้ำเลยแกงน้องหม่เบบิดล้ำเลยนะพี่นอ้องพมันในลาวตอนนึงม,มงนันไะแบบม่นายด้วยกินกิโลชอบ ต่นนี้ดปนาบ้านนะพี่น้องเบ็นน้าบ้านนี่เป็นนาบ้านน้องบ้านน่ะอยู่ทั้งหล้งคนทั้าสองต้องบอกว่าด่ใจ เอามาใส่นกเข็นมกมาใส่ลายเราตุยนเอาหรือเปล่าใส่ลายล้านกับบัวแซบวะทีใช้คนได้กินเถิงหยอดเถิงหมากแล้วมาใส่มาไปเก็บหอดได้ก็ไม่แต่หมากแหละกับบัวกะเก็บมันหวานเด้วยหมากลายลายหมากหน่อยมางานนี่เป็นลายขนาด บักอือมันเหี่ยมันตังปูกันดอกเห็นเมียมันเกิดเพราะพุดเอาเวียอันไปโองมาเป็นไดไขนานต้นอนไยเดนซีล่ะซีหน่วยล่ะอืมวันนี้ทอกระปันทอดกระปัน้นไี่ในตาราหน,วน่วยนาะเพราะมึงมาปีนกิน่้าอ้ปีนมันอย่างนีเนาะ มันเรยกินทั้งในมันพร้อมจะมักจะมาทานก,กันแล้วมาตัวากินเห็ดอันบวชซีบวชฌานะต้นเกงบะได้เห็นเบื้องเราพี่นรอเมื่นตอนกินนะเพราะงั้นจนอันมันขับพดได้วยก่อ ตัวไหนขัวใหม่นอกตัวเนอกตัไหนขัวใหม่ก่อนเขือมีกับบุญจากไหมชีเขาไม่กินแซ่บเลยใช่ไหมชีมาถึหาหกแล้วของตัวเองมีแผพดตัวปันใด ขายอยู่ปอนดดาเนาะคันถิ่นเนาะตามปักกิ่งรถงบุญาพอ <c oughs> มน่นีะเทศือบุญยาก็ไนี่ก็บุญยาหรอกขบกกินตำหะิงตำมงกินเยอะตำกระป่นตำหงกินเดดนดากับพวกกะกินกินตับ มันยามันแก่ปาเก็ตมันกินเนะอ่ะอาไม่ในกายดูปาเก็องเรามันชูก,กินยังไดหนี่งคนะ่ะกินได้เนยไม่ได้กินเสียมันนะกินกันโอ๊แ้แฉะนอนว่ะเขาไม่เคยกินนะเขายานเบือ่อนี่เขาก็แก้กินเพราเขาวันนี้ หั <c wicked> mm ่นลงมาเ้วจะกินเขาก็ะด้ดึงเมืเด้วันนี้เฮดมีหอนเชลไดเปล่งแกงแกงเส้นสีมูขน้อยมักแกงใส่กุ้งเนี่ยเป็นบะหมัก มากุเนะขึ้นกระปูนกินอยู่อันกระปูนานะอันยำแดงนะุแกน่นะกินเย่ะบีบน้ลอง

คิดหาทำไมหน่อยอพอแล้วใช้ไลฟ์ลงยาสัตวสัพพพัดเนาะพัดไก่เนาะ ผัดไก่ผัดไส่กระปูกุ้งผัวผ้าผัดไก่ผ <c oughs> ัดเผ็ดไก่ผัดเผ็ดจิอัน,มอนโนนนนม่แซ่หมักบุกดอกหมวกกุ้งจีนใช่หอมมากเลยแกนขย่อนดอกมนะทั้งดอกทั้งหน่วยดอกคือลายบุฟฟิดขมาลาเติมมีเติมก่อน เอาแต่ในดุมเดาบุตงเงยเอ้ยตอนตำนิ่วัวลบมอกเลยเด้อนกเจนเวทออกไะท้อง้อยอยู่ทั <c oughs> ้งมันขอยมีนกเจนเวนได้พี่นอ้อง <c oughs> กอนหน้น <c oughs> ีนกเตเวนเนี่ยออกของแววแววอยู่ตองมากินหวานอปหมูเวมกินไป mà ăn một bò quả một quậy à, quậy, quậy. Ừ. quậy nó này nó ngoài đấy Nó bàn luôn đầm đầm này không đầm này không đó Quả đầm đầm này không đó đầm đầm bậy như thế nào mà nó sự mà để lại con này nó tôi có thổi Kiss me. im hẳn sư mất tiền cả khách cả bà đi đấy nhưng mà sợ tiền cuội mà đã xong rồi cái này mày có xẹp bày มันบวานแฉะฉุมน้ำเนาะกล้วยนั้นมันหานเผ็ดเนาะกล้วยไม่กาเนาะกล้วยนี้ไม่หนวดฉุบตกเต๋อบากินเหมือนหนึ่งซองหน่อยดีดได้บอกเผาเขาเนาะ

โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยกินแกงใหม่ก็แซ่บแซ่บมาเลยนะจนมาเบิดเกือบเบิ้ได้ถุยยังน้อยหนึ่งโอ้กี่กว่าใจอีกแหลนตึงเลยบ้านนี้อยู่ดีมีแหง้งเนาะพี่น้องเนาะดื่มกดไลค์กดแชร์ก้นตาลเลยเด้อพี่น้องเอ้ยทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งไทยทั้งเหล้ากันอยู่ต่างประเทศก็นขึกันโชคให้มันให้ดำให้รวยอยู่ดีเมีนะยมมสบายดี